ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ จังหวัดพิษณุโลกและอีกหลายเมืองในประเทศนี้ ปัจจุบันต่างต้องเผชิญกับปัญหาสุนัขและแมวเร่ร่อนจรจัด ขาดผู้ดูแลเลี้ยงดู ถูกปล่อยทิ้งตามสถานที่ต่างๆ วัดจึงเป็นสถานที่แรกๆที่เป็นแหล่งชุมนุมของทั้งสุนัขและแมว ที่มนุษย์นำมาปล่อยทิ้งไว้
โยมเขามาปล่อยกัน อาหารที่จะมาเลี้ยงเขานะไม่ค่อยจะมี ถ้าเป็นไปได้ก็วอนให้ญาติโยมเห็น อกเห็นใจพระท่านบ้าง
รวมถึงตามบ้านหรือสถานที่ต่างๆที่มีผู้ใจบุญคอยดูแลเลี้ยงดู ไม่เว้นปล่อยทิ้งไว้ตามถนนหนทาง การขยายตัวของปัญหาสุนัขและแมว ที่ถูกปล่อยทิ้งให้เป็นสุนัขและแมวจรจัด เร่ร่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆ นับวันก็ยิ่งจะมีมากขึ้น แต่ผู้ที่พร้อมจะดูแลเลี้ยงดูกลับมีน้อยลงครับ
เลี้ยงไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าอย่าเอามาเลี้ยงตั้งแต่ต้น เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาที่ปลายเหตุ ก็ปล่อยแล้วก็ไปกัดคนนู้นคนนี้แล้วก็ไม่รับผิดชอบ เพราะว่าเวลาเกิดเรื่องเนี่ยมันมักไม่มีใครนะครับที่จะออกมารับผิดชอบ
ปัญหาสุนัขจรจัดและแมวเร่ร่อนนะคะ ด้านหนึ่งก็สะท้อนถึงการขาดความรับผิดชอบของมนุษย์ที่ควรมีต่อชีวิตสัตว์เหล่านี้ค่ะ กระทั่งผูกโยงเป็นปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย แต่ว่าในเมืองพิษณุโลกวันนี้นะคะ ก็ได้เกิดกลุ่มอาสาสมัคร ในนามชมรมจิตอาสาช่วยสัตว์พิษณุโลก ที่เกิดจากการรวมตัวกันนะคะ ของอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญยสถาน ที่เห็นว่ามีสุนัขและก็แมวเร่ร่อนจำนวนมาก ประสบอุบัติเหตุ ได้รับบาดเจ็บ แต่กลับไม่มีผู้ดูแลรักษานะคะ บางตัวก็ต้องพิการแล้วก็มีอีกจำนวนมากค่ะ ที่ต้องตายแล้วก็อยู่ตามท้องถนน ไม่มีใครช่วยนำไปฝังหรือเผา นอกจากงานกู้ภัยเพื่อสุนัขและแมวแล้วนะคะ อาสาสมัครกลุ่มนี้เขาก็ยังทำหน้าที่คอยประสานหาทั้งบ้านและก็อาหารให้กับสุนัขและก็แมวเร่ร่อน ทั้งในจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ
ติดตามภารกิจช่วยเหลือสุนัขและแมวเร่ร่อนในเมืองพิษณุโลกและพิจิตรของอาสาสมัครชมรมจิตอาสาช่วยสัตว์พิษณุโลกและแนวร่วมอาสาสมัครอีกจำนวนมากในรายการคนมันพันอาสาวันนี้ครับ ภารกิจในรายการคนมันพันอาสาของชมรมจิตอาสาช่วยสัตว์พิษณุโลกร่วมกับอาสาสมัครกลุ่มต่างๆได้กำหนดภารกิจคือภารกิจช่วยเหลือสุนัขและแมวที่บ้านแมวกำพร้าจังหวัดพิจิตรครับ รายการคนมันพันอาสารวมรับบริจาคอาหารและยาสำหรับสุนัขและแมวเพื่อนำไปช่วยเหลือบ้านแมวกำพร้าและอีกหลายๆพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรโดยได้รับความร่วมมือจากโรงงานร้านค้าและผู้รักสุนัขและแมวครับ หลังจากที่เรากระจายข่าวนะครับผมเกี่ยวกับภารกิจการช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวในจังหวัดพิจิตรและพิษณุโลกนะครับผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านร่วมบริจาคทั้งอาหารยารักษาโรคนะครับของใช้ต่างๆแล้วก็กรงด้วยนะฮะข้างหลังนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่บริจาคอาหารถึงยี่สิบกิโลกรัมโอ้โหงานนี้น้องหมาน้องแมวของเราสบายแล้ว
วันนี้หมอปิ๊กเอาอะไรมาบริจาคบ้างอะคะ
ก็วันนี้ก็จะมีของอาหารสุนัขและแมวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อพวกยาหยดเห็บหมัด แล้วก็เวชภัณฑ์ที่จะต้องใช้สำหรับในการเอ่อรักษาน้องหมาน้องแมว
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้บริจาคอะไรบ้างครับผม
ครับผม วันนี้ผมบริจาคอาหารหมา สี่ร้อย กิโล แล้วก็มี
อาหารหมาสี่ร้อยกิโล
ใช่ อาหารแมวให้อีก สองร้อย กิโล คือพอดีมีโอกาสไปดูในเพจของคนมันพันอาสา รู้ว่าเฮ้ยเขากำลังจะไปไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับหมาแมวฉีดวัคซีน
ครับ
ที่พิจิตร ก็เลยติดต่อเข้าไปทางแอดมินเพื่อขอร่วมบริจาคอาหารหมาอาหารแมวกับทางกับทางเพจครับ
ครับผม ครับผม หมดไหมฮะ ร้อยครับ นอกจากได้รับความช่วยเหลืออาหารและยาจากคนรักสุนัขและแมวแล้วในพื้นที่ก็ได้รับความร่วมมือบริจาควัสดุอุปกรณ์ต่างๆเพื่อนำมาทำมุ้งป้องกันยุงให้กับแมวและกรงสำหรับสุนัขครับ บ้านแมวกำพร้าตั้งอยู่ที่ตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเป็นบ้านที่รับเลี้ยงดูสุนัขและแมวที่ถูกทอดทิ้งโดยมีป้ายุพินเป็นผู้ดูแลมากว่าหกปีแล้วครับ ปัจจุบันมีแมวสี่สิบตัวและสุนัขยี่สิบตัวทุกวันนี้ยังขาดแคลนอาหารยารักษาโรคและกรงสำหรับสุนัขที่ป่วยหรือลูกสุนัขแรกเกิดรวมถึงมุ้งกันยุงในโรงเรือนที่เก่าชำรุดไม่สามารถป้องกันยุงให้กับแมวได้ ทั้งหมดจึงเป็นที่มาให้อาสาสมัครมารวมตัวกันช่วยเหลือสุนัขและแมวบ้านแมวกำพร้าวันนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงเศษนะครับผมเป็นเช้าแห่งภารกิจใหญ่นี่ผมก็มารอรับอาสาสมัครที่ลงชื่อไว้นะฮะเตรียมที่จะมาช่วยกันดูแลน้องหมาน้องแมวไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนซ่อมโรงเรือนสร้างบ้านสร้างกรงนะครับผมวันนี้นี่ก็มีคนสมัครเข้ามาเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยกันมาแล้วครับ สวัสดีครับมาจากไหนครับผม
ชาติตราการค่ะ
มาจากชาติการจอดเลยนี่ มาจากไหนกันครับผม มาจากพิษณุโลกโอ้โหขับมอเตอร์ไซค์กันมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับนี่มามาจากไหนกันนะครับผม มอนเรศวรถ้าใครจำได้ก็คือคราวที่แล้วนี่เราเอาของเล่นไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านห้วยหมากหลากวันนี้มาทำอะไรกับเขาครับครูครับ
วันคราวที่แล้วเป็นคนรับคราวนี้ก็เลยจะมาเป็นคนมอบให้บ้าง
เป็นอาจารย์พยาบาลอยู่ที่มอนเรศวรค่ะ จริง ๆ แล้วสอนทำคลอดสอนสูค่ะ
อ่าฮะ อ๋อเป็น
แต่ว่าก็ยังคิดว่าน่าจะมาช่วยแบบฉีดยาจับมงแมวอะไรเงี้ยได้อยู่
อ่าฮะ
เห็นแล้วเราว่างพอดีมันเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ว่างอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่
อืม
ก็เลยคิดว่าแค่นี้เองเราก็น่าจะวิ่งมาช่วยได้
มาจากใกล้ๆเนี่ยครับ ก็มันอยู่ใกล้บ้านเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างผมก็มาช่วยกันทำอยู่เรื่อยๆครับ
โอ้พี่เอาเครื่องมืออะไรมาบ้างครับ
มีเลื่อยมีค้อนมีฉากครับผม
มี จิตอาสาฝากมาด้วยนะครับผมโอ้โหเยอะเลยทีเดียว
วันนี้เราเราพาอาสาสมัครเนี่ยมา สิบห้า คนครับมีเขตจังหวัดสุโขทัยแล้วก็พิษณุโลก
อืม
เดี๋ยวภารกิจแรกนี่เราจะจับน้องหมาน้องแมวเนี่ยครับ ไปลงทะเบียนก่อน
อืม
ลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนว่าตัวไหนฉีดแล้วบ้าง แล้วตัวไหนต้องฉีดยาอะไรบ้าง แล้วก็ภารกิจที่สองก็ซ่อมแซมอะโรงเรือนนะครับของแมวเนี่ย
อืม
ก็จะเป็น มุ้งลวดที่ว่าแมวตะกุยขาดเนี่ยครับเราจะซ่อมแซมภารกิจที่สามต่อก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเก็บกวาดสิ่งของของเฉพาะโรงเรือนหมาครับ
ครับ ครับ
ที่มันที่มันรกอยู่ทำให้เป็นระเบียบเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่แอบซ่อนอยู่เดี๋ยวก็จะแบ่งแบ่งว่าใครถนัดอันไหนจับแมวจับหมาตอนนี้มันมีมีปัญหาตรงที่ว่าแมวมันหลุดออกจากกรงมาก็เดี๋ยวจะให้ทีมผมกับทีมพี่ใจเนี่ยช่วยจับหน่อย
อืม อืม ขึ้นไปอยู่ข้างบนจับไว้เนี่ย ลงมา